สมัยนี้นะ ไม่ว่าจะแต่งบ้านซื้ออะไรก็ตามแว็บแรกในหัวทุกคนต้องคิดถึงอะไร สไตล์มินิมอลโต๊ะอาหารที่ร้านเราเนี่ยที่เป็นสีสไตล์มินิมอลเนี่ยมันมีกี่สีกี่เฉดมินิมอลสุดๆ แต่อันนี้จะติดไม้แบบ glam เลย ซึ่งอันนี้คือการ mix and match สีเทาที่เป็นของตัวมินิมอลอยู่แล้ว งานพวกนี้ถึงจะมีหลายสีก็จริง ถ้าตั้งแยกกันเนี่ยบางทีลูกค้าหลาย ๆ ท่านน่ะไม่รู้ งานมินิมอลมันไม่ได้มีแค่สีขาว หรือสีไม้อ่อนๆเท่านั้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุ้มๆเรื่องบ้านค่ะ สำหรับใครที่ต้องการรู้กลเม็ดเด็ดวิธีการเลือกซื้อเฟอร์อันนั้นอันนี้มี trick ยังไง คุ้มๆเรื่องบ้านตอบให้ทุกอย่างเกี่ยวกับงานเฟอร์แน่นอน สมัยนี้นะ ไม่ว่าจะแต่งบ้านซื้ออะไรก็ตามแว็บแรกในหัวทุกคนต้องคิดถึงอะไร สไตล์มินิมอล คือต้องบอกก่อนว่าสไตล์มินิมอลมันมีมานานมากแล้วทุกคน เขาใช้คำว่า less is more ตกแต่งน้อยๆ เบาๆ แต่คุ้มค่าคงทนแข็งแรง คือสมัยก่อนในอดีตนะเขาอะมีการแต่งบ้านแบบฉูดฉาดซึ่งมันทำให้คนรู้สึกว่าฟุ่มเฟือย เปลืองเงิน แล้วก็อยากให้มันดูสบายตา เขาก็เลยมาการแบบว่ามาแต่งเป็นสไตล์โซนญี่ปุ่น โทนญี่ปุ่นให้มันดูแบบมินิมอลเบาบางลงทำให้มันดูสบายตามากขึ้น ถ้าพูดถึงเรื่องสีสันการใช้งานเนี่ย มันก็จะเป็นพวก monotone ขาวดำเทาต่างๆ หรือแบบเป็นสีแบบธรรมชาติธรรมชาติที่เป็นลายไม้ โต๊ะอาหารที่ร้านเราเนี่ยที่เป็นสีสไตล์มินิมอลเนี่ยมันมีกี่สีกี่เฉดกี่แบบ เดี๋ยววันนี้มะนาวจะพาไปเลือกดูกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเริ่มกันที่แบบแรกตามมะนาวมาเลยค่ะ สีแรกนะคะเป็นงานมินิมอลสไตล์แบบไม้อ่อนๆ ซึ่งอันนี้บอกเลยว่า มินิมอลสุดๆ อีกนิดเดียว น้องเขาจะเป็นสีโทน monotone ขาวอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าน้องพันเนี่ยทำจากไม้จริงนะทุกคน แต่ว่าเรามีการทำสีเนี่ยให้เขามีความแบบเป็นมินิมอลมากขึ้น ดีไซน์เนี่ยอาจจะดูแบบว่าวินเทจมีความแบบสไตล์อังกฤษ แต่เรื่องสีอะบอกเลยว่าง่ายมากๆสำหรับการ mix and match เฟอร์นิเจอร์สีที่2นะคะจะมีความแบบติดธรรมชาติมากกว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้จะออกสีอ่อนๆเทาๆใช่ปะแต่อันนี้จะติดไม้แบบ glam เลย คือไม้จ๋าๆไม้จริงๆ ซึ่งมะนาวมองว่าสีแบบนี้หาเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นพวก particle อะ match ด้วยกันได้ค่อนข้างง่ายมะนาวมองว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้จริงอะมันจะค่อนข้างแข็งแรงอะไรที่เราต้องกระแทกกระทั้นนั่งบ่อยๆ มีนู่นมีนี่มากระทบเขาเนี่ยเลือกเป็นงานไม้จริงก็จะตอบโจทย์ว่าต่อให้ทำจากไม้ ก็ยังมีตัวเบาะอย่างพวกเก้าอี้อย่างเงี้ยจะมีเบาะ support อยู่ก็ยังนั่งสบายอยู่นะ ใครที่อยากได้แบบ match ง่ายๆ สีโทนประมาณน้องยูริอย่างเงี้ย อันนี้คือบอกเลยว่าหาเฟอร์ match ง่ายมากๆ อ่ะ อันนี้เป็นสีที่ 2 สีที่ 3 ขอแบบต่อเนื่องเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆอันนี้เอง ซึ่งสีที่ 3 เนี่ยบอกเลยว่าเห็นได้ตาม ห้างสรรพสินค้าทั่วไปตาม Pinterest ต่างๆ เพราะว่าเขาจะเป็นการใช้งานสไตล์มินิมอลที่คู่กับผ้าโทนเทาจำได้ไหมที่มะนาวบอกตอนต้นคลิปว่ามินิมอลส่วนใหญ่จะเป็นสี monotone ขาวเทาดำงานลายไม้ต่างๆ ซึ่งอันเนี้ยคือการ mix and match สีเทาที่เป็นของตัวมินิมอลอยู่แล้ว มาคู่กับลายไม้ที่เป็นมินิมอลซึ่งถ้าเป็นการ mix ลักษณะสีแบบนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้แล้วรู้สึกสบายมากขึ้น สีถัดไปอันนี้จะบอกก่อนเลยว่าเป็นงานลายไม้เหมือนกัน แต่เขาจะมีความติดสว่าง ซึ่งอันเนี้ยเหมาะสำหรับบ้านที่อยากจัดสไตล์มินิมอลแต่ขอให้มันดูแบบว่าดูสดใสขึ้น ดูแบบว่าบ้านดูสว่างมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูน้องเจนนิเฟอร์กันค่ะ คือคล้ายๆเมื่อกี้แหละ เอาจริงๆเนี่ยถ้าให้ขึ้นรูปเปรียบเทียบเนี่ยรีวิวของทุกรุ่นเนี่ยสีมันจะมีความเหลื่อมกันแบบอย่างละนิดอย่างละนิดอย่างละนิดสำหรับน้องเจนนิเฟอร์เนี่ยเขาก็จะมีความติดออกแบบเหลืองมากขึ้น สีจะค่อนข้างแบบเด่นชัดมากขึ้น อย่างตัวเก้าอี้ของน้องเจนนิเฟอร์เขาเนี่ยเขาก็จะเลือกใช้เป็นงานหนังแบบนี้ อยู่ในงานมินิมอลแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มองว่าอุ้ยโต๊ะอาหารไม้จริงเนี่ยจะทำมินิมอลไม่ได้ งานรุ่นเก้าอี้หมุนทำมินิมอลไม่ได้ จริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสีสันด้วย คือสไตล์มันก็สำคัญแต่สีสันมันก็เป็นสิ่งแรกๆ และอันนี้ก็คือน้องพรีโมค่ะ สีคือชัดเลยอันนี้ ถ้าพูดถึงนะ จากเจนนิเฟอร์มาถึงพรีโมเนี่ย up ความเข้มข้นของสีขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งออกเมเปิลแล้วด้วยซ้ำสำหรับรุ่นนี้จำยูริได้ไหมคะ เมื่อกี้เราให้ดูสีที่นั่งเนี่ยน้องยูริ6ที่นั่ง สีประมาณนี้เลย แล้วข้างๆกันคือพรีโม เอาจริงๆนะ งานพวกนี้ถึงจะมีหลายสีก็จริง ถ้าตั้งแยกกันเนี่ยบางทีลูกค้าหลาย ๆ ท่านน่ะไม่รู้ แยกไม่ออกนึกว่าสีโทนเดียวกันหมด แต่พอมันมาอยู่คู่กันแบบนี้มันจะเห็นชัดเลยว่ามินิมอลจริง ๆ เนี่ยมันมีอีกหลายสี และอันนี้ก็คือตัวอย่างสีสุดท้ายนะคะ ของสไตล์มินิมอลที่เป็นงานลายไม้เนาะซึ่งอันนี้จะเห็นได้ว่าเป็นสีน้ำตาลตุ่นๆนะ ยังไม่ถึงขั้นออกเป็นน้ำตาลแดง งานมินิมอลมันไม่ได้มีแค่สีขาว หรือสีไม้อ่อนๆเท่านั้น ไม้โทนน้ำตาลแบบนี้ที่เป็นสีเหมือนไม้ธรรมชาติ ก็ทำให้บ้านเราเป็นสไตล์มินิมอลได้เหมือนกัน ก็หวังว่าทุกคนจะได้เก็บความรู้ไปว่า อ๋อ มินิมอลเนี่ยมันมีกี่สี มันมียังไง mix and match แต่งกันยังไง แล้วแบบไหนเขาเรียกว่ามินิมอลหวังว่าคลิปนี้คงจะตอบคำถามทุกคนได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับคุ้มๆเรื่องหน้ามะนาวขอไปหาสไตล์แบบใหม่ๆมาให้ทุกคนดูก่อน แล้วเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ YouTube Channel Klong9เฟอร์นิเจอร์ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ